วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบโปแลนด์ ดูสดช่องไหนเช็คที่นี่ เช็คโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวลทีมชาติโปแลนด์ในศึกวิล สองพันยี่สิบห้า นัด เปิดสนามเริ่มเวลา สิบสี่ นาฬิกา พร้อมช่องถ่ายทอดสด วี บี ที วี ครบทุกแพลตฟอร์ม เช็คโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงวิน สองพันยี่สิบห้า วันนี้ สี่ มิถุนายน หกแปด ทีมชาติไทยพบโปแลนด์เริ่มเวลา สิบสี่ นาฬิกา พร้อมช่องถ่ายทอดสด วี บี ที วี ครบทุกแพลตฟอร์มทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเตรียมลงสนามนัดแรกในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า วี สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ หนึ่ง พบกับทีมชาติโปแลนด์ในวันอังคารที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่ นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย การแข่งขันจะจัดขึ้นที่สนามกีฬาแห่งชาติกรุงปักกิ่งประเทศจีน โดยแมตช์นี้ถือเป็นเกมเปิดหัวของทีมไทยในปีนี้ ภายใต้การคุมทีมของโค้ชออตเกียรติพงษ์ รัชตเกรียงไกร ช่องทางรับชมถ่ายทอดสด แฟนกีฬาชาวไทยสามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ทาง วี บี ที วี Volleyball ที วี แพลตฟอร์มอย่างเป็นทางการของ Volleyball World ทั้งทางเว็บไซต์ ที วี ดอท volleyball ดอท คอม และแอปพลิเคชันในระบบ iOS และ Android